สวัสดีค่ำคืนที่ไร่เกษตรอินทรีย์อภิรัชต์วังน้ำเย็นนะครับค่ำคืนนี้มากับบริเวณโซนครัวนะครับ โซนครัวแน่นอนเราจะมาทำอะไรทำอาหาร ไม่ใช่ผมนะครับวันนี้นะครับวันนี้ผมจะเอาบริเวณโซนครัวเป็นที่เกาะไข่ไก่นะครับ เป็นที่เกาะไข่ไข่คือสร้างความอบอุ่นให้กับลูกไก่ที่อยู่ในไข่อีกทีนะครับเนื่องจากแม่มันทิ้งไข่นะครับเพราะแม่มันฟักได้ระดับหนึ่งแล้ว ลูกตัวที่โตมันก็วิ่งออกวิ่งมันก็เลยทิ้งไอ้ส่วนที่เหลือไว้ไอ้ส่วนที่เหลือมันก็มีตัวอยู่ในไข่นะครับ มาดูสิมาดูได้ยินเสียง เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงนะครับจะเห็นนะครับเนี่ย นะบริเวณที่ไข่แตกอ้าเนี่ยแสดงว่าออกเป็นตัวแน่นอนเดี๋ยวสร้างความอุ่นไว้ก่อน ครับช่วยมันครับ จากเมื่อตอนกลางวันเนี่ยผมได้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ออกไปแล้วนะครับออกฟักออกเป็นตัวไปแล้วนะครับก็เอาไปให้ พอฟักเป็นตัวเย็นนี่ผมก็ไป มอบให้กับแม่ฝากแม่เขาเลี้ยงต่อนะครับเข้าไปอยู่อ้อมอกแม่นะครับ โอเคครับคืนนี้นะครับ เรามาติดตามดู ว่าจะได้สักกี่ตัวครับไข่ตอนนี้มีอยู่4ฟองนะครับจากที่เห็นเมื่อกี้ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากไว้นะครับจากห้องครัวไร่อภิรัชต์วังน้ำเย็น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 